สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพามาดูการดูค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันโดยเฉลี่ยของเครื่องจักร ตอนนี้เราอยู่ที่เครื่องจักร อี ซี สามหกศูนย์ New Generation นะครับ ผมจะเริ่มจากการเปิดหน้าจอนะครับ และเข้าไปที่เมนู Vehicle Information มาที่ Average Fuel Consumption และด้านล่างนะครับที่เป็นรูปหัวจ่ายน้ำมัน จะเป็นค่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในปัจจุบัน แล้วก็ค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันเชื้อเพลิง หรือการเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิง ก็จะสามารถบอกได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตค่าใหม่ และจะทำการสตาร์ทให้ดูนะครับ และปรับรอบเครื่องยนต์ ตอนนี้อยู่ที่รอบ idle หรือเดินเบานะครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหก ลิตรต่อชั่วโมง และการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในปัจจุบันจะอยู่ที่ขีด low นะครับ คือกินน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำมาก ผมจะปรับไปที่โหมด Heavy นะครับ ต่อไป โหมด Heavy แต่ยังไม่ได้ใช้อุปกรณ์นะครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยประมาณ สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมง เห็นไหมครับ อ่า ถ้าผมใช้อุปกรณ์ก็จะแปรผันไปตามการใช้งานอุปกรณ์ของเราเห็นไหมครับ เครื่องจักรมีโหลดมาก อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะเพิ่มขึ้นไปตามโหลด เมื่อเลิกใช้โหลด อัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงก็จะคงที่ นี่คือการวัดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์ที่ติดตั้งมาในเครื่องจักร อี ซี สามหกศูนย์ New Generation นะครับ ท่านใดมีข้อมูลสอบถามนะครับ สามารถถามมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมจะหาข้อมูลไปตอบให้ทุกท่านที่มีข้อสงสัย ขอบคุณมากครับ